สวัสดีค่ะ เมียฝรั่งหลังเกษียณเนาะจ้ะเนาะก็ว่าสิย้ายกลับไทยแต่ว่าบ่ทันได้ย้ายเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ มาติดโควิดกันก่อน แล้วก็ต่อด้วยลุงไม่สบายถุงน้ำถุงน้ำดีอักเสบเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเนาะมื้อนี้สิพาเดินทางไปหาพ่อใหญ่กันจ้ะที่โรงพยาบาลในเนเธอร์แลนด์นะคะ การรักษาพยาบาลที่นี่นะคะ เราจะรักษาผ่านการเราจ่ายประกันสุขภาพทุกเดือน ขั้นต่ำคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยูโร ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทต่อเดือน เราก็จะเข้าถึงการรักษาอย่างทั่วถึง แต่ต้องเป็นลำดับขั้นตอน ต้องเป็นไปตามที่กฎหมายอยู่นี่ให้มีก็คือต้องมีหมอบ้านก่อน ก่อนที่จะไปถึงโรงพยาบาลใหญ่ ถ้าไม่ฉุกเฉิน คุณจะถูกคัดกรองจากหมอบ้านก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาเป็นว่าอ่าเรื่องประกันสุขภาพก็เอาไว้เท่านี้ละมามาเบิ่งบรรยากาศโรงพยาบาลของต่างประเทศในเนเธอร์แลนด์ค่ะก็สะอาดสะอ้าน เครื่องไม้เครื่องมือก็อ่าทันสมัยพี่น้องก็ภาษีที่เขาจ่ายมามันก็มาลงตรงนี้ก็ถือว่าได้อยู่อ่าอยู่เมืองนอกมันก็ได้อย่างเสียอย่างอะจ้ะพี่น้องมันก็ถ้าอยู่แบบม่วนก็บ่ต้องคิดหยังหลายก็ม่วนหาเงินไปจ้ะแต่ว่าแอมเป็นคนที่ติดอาหารไทยมักแบบอยู่ไทยแบบม่อๆแม่ๆก็เลยอยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยบ้านเฮานะไปจ้ะมื้อนี้แอมสิพาไปเยี่ยมพ่อใหญ่กันเนาะจ้ะเนาะว่า <coughs> อาการดีขึ้นหรือยังแต่ก็บ่ได้ผ่าตัดเด้อจ้ะเพราะตอนนี้ให้ยาแก้อักเสบไปก่อนโรงพยาบาลเพิ่นก็สะอาดสะอ้านตามแบบฉบับของของเพิ่นล่ะเพราะเพิ่นคัดกรองผู้ป่วยคัดกรองคนเยี่ยมคัดกรองทุกอย่างนะพี่น้องก็ตามแบบฉบับแต่ว่าก็ดูสะอาดสะอ้านกว่าบ้านเฮาแน่อยู่จ้ะอืมเนาะไปจ้ะผู้ใดอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับเบอร์ห้องพ่อใหญ่ก็เบิ่งกันเอาเด้อจ้ะเด้อบัดหาบัดลังหาบัดลังหามีดวงตรงกันเนาะจ้ะเนาะอ้าวเปิดเข้าไปพ่อใหญ่ก็นอนอยู่ในห้องผู้เดียวโตนโปดอยู่นะคะเด้อโชว์พุงเด้ออ้าวมาก็กอดกันแหน่จักหน่อยคิดฮอดคิดถึงกันหลายพี่น้องชีวิตบ่ค่อยได้เคยห่างกันอยู่นำกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ก็เป็นคืนที่สองที่พ่อใหญ่ได้มานอนโรงพยาบาลแล้วจ้ะปกติก็คิดว่าสิได้ผ่าแต่ว่าเพิ่นว่าผ่าบ่ได้ก็บ่ผ่าก็ต้องเชื่อหมอเพราะว่าเราบ่ได้จบหมอเออเราจบหมาด้ามโอมาด้าม <laughs> คนละเครือข่ายเนาะเราก็ต้องเชื่อเพิ่นน่ะนะก็ถามสารทุกข์สุขดิบเห็นหน้าผัวมีสีฉวีวรรณขึ้นแตกต่างจากมื้อแรกก็ดีใจขึ้น ใจชื้นขึ้นมาพี่น้องเพราะว่ามื้อแรกโอ้ยหน้าเลาซีดปานไก่ต้มมาโลดพี่น้องเอ้ย โอ้ยคิดฮอดกันหลายพี่น้องเอ้ยผัวก็คิดฮอดเมียเมียก็คิดฮอดผัว คนฮักกันมันก็สิจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเออ
Not internet, normal phone.
พู้นน่ะ ต้มไข่มาให้
Also normal phone.
เดี๋ยวนี้มาดามก็จ่อยแล้วเดะมาดามติดโควิดน้ำหนักก็ลดแหน่อยู่เฮ็ด ไอ เอฟ นำแหน่พู้นน่ะพู้นน่ะตัวจ่อยจ่อยพู้นน่ะผู้ใดล่ะบอกบอกเจ้าของเองนี่ล่ะบอกแฟนคลับนำใส่เกลือนำแหน่จักหน่อยเพราะมันเค็มปะแล่มปะแล่มในขี้มืออืม ก็โทรถามพ่อใหญ่ล่ะว่ากินหยังบ่พ่อใหญ่บอกว่าเอ้ยก็เลยถามพ่อใหญ่ว่าเอาไข่ต้มเนาะก็เลยเอาไข่ต้มกับเฮ็ดชามะนาวมาให้เพิ่นจ้ะอืมมื้อนี้ทรงอาการดีขึ้นจ้ะเพราะว่าได้ยาแก้อักเสบไปแล้วก็หมอบอกว่า เอ่อ นิ่วอะมันมันเคลื่อนออกจากไปบล็อกอ่าปากท่อถุงน้ำดีแล้ว อาการคงทรงดีขึ้น แล้วก็มื้อนี้ก็ขับถ่ายได้ ดีก็เลยเออก็เลยโล่งใจแหน่ อ้าวพี่น้องได้เวลาอาหารเย็นแล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาถามว่าของหวานสิรับเป็นอิหยังเพราะว่าของหวานมันสิมีโยเกิร์ตมีฟลามีหยังซี้เราก็สิเลือกได้นะ <coughs> บัดเดี๋ยวนี้ พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าเอาฟลาก็นั่งท่ากันสักพักหนึ่งพยาอ่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ไปเตรียมอาหารเย็นเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่ อาหารมันก็บ่คือบ้านเราดอกพี่น้องมันก็บ่ได้มีข้าวมีหยังเดะ เมียฝรั่งมาคันแม่นผู้ใดเข้า มาอยู่ โรงบาลคือทุกข์ทันทีพี่น้องเพราะว่าอาหารมันเป็นพวกอาหารฝรั่งอะเราก็กินนำบ่ได้แต่ว่าโชคดีว่า บ่ทันได้เคยเข้าโรงบาลแต่ก็ขอบ่เข้าล่ะพี่น้องเอ้ยเออชีวิตนี่ก็ขอบ่เข้าเคาะก่อนสามเทื่อให้มันออกไปโรคภัยไข้เจ็บอืม ขออ่าสุขภาพดีเป็นลาภอันประเสริฐนะจ๊ะพี่น้องอืมรวยจนบ่สำคัญ สุขภาพมาเป็นอันดับหนึ่งพี่น้องเอ้ยถ้าสุขภาพดีเราก็ยังได้พาสุขภาพเราหาอยู่หากินหาเงินมาให้ชีวิตเจ้าของดีบ่ดีมันก็อยู่กับสุขภาพนี่แหละพี่น้องบางคนรวยล้นฟ้าสุขภาพบ่ดีเพิ่นก็ทุกข์แต่คันเราบ่มีบ่มีทั้งเงินบ่มีทั้งโรคเราก็อาจสิสุขก็ได้ความสุขความทุกข์มันวัดกันบ่ได้มันอยู่ที่ว่าผู้ใดสิรับมันได้ส่ำใดนะพี่น้องเนาะ ปลงทุกอย่างปลงบ่ปลงก็หวดสิไหม้อ่าเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาลุ้นว่ามื้อนี้เป็นหยัง เออโอ้ยเป็นคล้ายๆสเต็กหมูแหละพี่น้อง <laughs> สเต็กเนื้อเออพ่อใหญ่ก็โอ้หิวๆดูหอมๆเพิ่นว่าตัว ก็กินได้บ่หลายดอกแต่ว่าก็ยังดีกว่าที่สิบ่กินเลยนะ ก็กินไปเออเนาะเพราะว่าหมอก็บอกแล้วว่า ให้กินแหน่ร่างกายสิได้มีแรงมีแรงเออเพิ่นก็เลยกินจักหน่อยเพิ่นก็บ่ถูกปากดอกคนป่วยคือว่าล่ะผู้ใดคันได้ป่วยแล้วมันก็กินบ่ได้หลายดอกเออ เมื่อเมื่อผัวกินบ่บ่ได้หลายก็จัดการเมียก็กินต่อบ่ดราม่าเด้อพี่น้องเด้อว่าเอ่อกินอาหารต่อคนป่วยบ่ได้เป็นป่วยระบบร้ายแรงทางโรคทางเดินหายใจเฮาก็กินต่อกันได้เฮาเป็นผัวเมียเด้อเออนั่นละบัดเทื่อนี้อยากหัวสิเว้าเรื่องให้ฟังกินแอมก็กินเบิดจานเลยบัดเทื่อนี้พยาบาลเข้ามาพยาบาลก็เลยเว้านู่นเว้านี่พยาบาลตอนออกไปเพิ่นสิออกไปเพิ่นแนมเห็นจานข้าวมันเบิดเพิ่นก็เลยถามพ่อใหญ่ว่าโอ้มื้อนี้เธอกินข้าวเบิดเลยเพิ่นนะอะอันแซ่บบ่เพิ่นนะผัวก็เลยบอกว่าบ่ฉันบ่ได้กินเบิดอันฉันกินนิดเดียวนอกนั้นเมียกินว่าซั่น <laughs> อ่าพี่น้องได้เวลาล่ำลาแล้วเพราะว่าพ่อใหญ่ง่วงพ่อใหญ่เพลียถ้าเมียนั่งนำเลาสิเคิกเลาสิแบบว่าย้านเมียเบื่อเลาก็สิบ่นอนข้อยก็เลยว่านอนซะซั้นเฒ่าข้อยสิเมือดอกพักผ่อนเออได้ใกล้สิเบิดเวลาเยี่ยมหั้นล่ะเหลืออีกประมาณสี่สิบนาทีข้อยก็เลยว่าให้นอนพักผ่อนเพราะว่าปกติข้อยสิอยู่ฮอดสองทุ่มเลยแล้วข้อยจั่งเมือนะเพราะว่าอยู่อยู่เป็นหมู่กันแต่มื้อนี้ดูพ่อใหญ่เลาอยากพักผ่อนเลาอยากนอนก็เลยปล่อย ให้เลานอนเพราะว่าคันแอมนั่งเฝ้าเลาก็สิแบบเคิกนำเมียว่าเมียนั่งเฝ้าเจ้าของหลับจั่งซี้นะก็เลยว่า
But I do เค็มนะ โอเค
โอ๊ยซั้นพ่อใหญ่นอนเด้อข้อยสิเมือว่าซั้นอืมพี่น้องเฮาเกิดมาเป็นคู่กันเฮาก็ดูแลกันไปก็โชคดีหลายที่แอมติดโควิดแล้วแอมบ่ได้บินเฮาก็ยังได้อยู่เป็นผัวเป็นหมู่ผัวเฮาก็สิได้บ่เคิกบ่คิดหลายนำผัวเฮานะพี่น้องเออเนาะ
ไป ไปพี่น้อง บ๊ายบาย กลับบ้านแล้ว